หมูตั้งกินข้าว
แป๊บหนึ่ง
อืมผ้ากองไว้ทำไมอะไม่เอาไปซักอะ ฮะกองไว้ทำไม ให้แม่ซักเหรอ ฮะ แม่ซักทุกทีอะ
ซักซักอยู่ละ ก็ซักทุกอาทิตย์ไง
ไม่เห็นจะซักสักทีอะแม่ซักให้ตลอดเลย
ซักอาทิตย์หนึ่งอะซักสองครั้งซักอยู่แล้ว
ที่นงที่นอนนะเก็บบ้างสิผ้าขนนงขนหนูก็เอาออกไปตาก
ก็เก็บแล้วก็เพิ่งลุกจากที่นอนมาเมื่อกี้เลย
โอ้ยที่นอนนะไม่เคยพับไม่เคยเก็บอะไรเลยเนี่ยฮะ
ก็เพิ่งลุกออกมาจากที่นอนแล้วก็มานั่งเล่นเกมนี่ไง
เข้ามาเมื่อไหร่ก็เจออย่างนี้ทุกครั้งเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนั้นไม่ใช่
เนี่ยเนี่ยมันรกไปหมดเลยเนี่ยทำไมไม่จัดให้มันเป็นระเบียบแล้วเนี่ยฮะ
เนี่ยหนูจัดไว้หมดแล้วเวลาหยิบจับอะไรจะได้จำได้ แม่ไม่ต้องมาจัดใหม่
เออเนี่ยมันต้องเรียงให้มันเป็นระเบียบสิวางให้มันเป็นระเบียบสิ
มันจัดแล้วจะหาไม่เจอแม่ไปห้องนู้นสิหนูอยู่ห้องนี้ตลอดหนูจำที่ได้แล้วหนูวางไว้ตรงเนี้ยจะได้หาง่ายๆอะแม่